เป็นหมากเพิ่นมึงเปิดเด้อครับพี่น้อง พุ่น อันนี้คือเด็ดไปแล้วเด้อครับนี่มันแตกแตกออกไหมครับนี่นี่เด็ดออกไปแล้วนี่มันนี่มันเบิดแล้วครับนี่ พุ่น พี่น้องมือรวด เป็นพุ่มเป็นพวงพุ่นนะโอ้ยดกเอ้ยสวยแล้วครับพุ่นนะ สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่องอีสานบ้านท่าเสา คลิปนี้ก็บ่ได้ออกไปหาตกปอกตกปลาดอกครับ ผ่อนคลายครับมื้อนี้ ที่พาพี่น้องเข้าหัวเข้าสวน ตัดแต่งกิ่ง พืชผักสวนครัวไปสั่นละครับมื้อนี้ โอ้ย ผักอีตูกำลังงามครับเนี่ย งามหลายจนโค่นเน่า <laughs> อันนี้ก็เป็นผักข้าวตองนะครับเนี่ยปลูกโอ้แพร่ครับ คนครับผักอีตู บวบวบก็งามหลายใส่ปุ๋ยเท่เดียว ก็สิไว้เฮ็ดแนวแล้วครับเนี่ยพุ่นนะ โอ้ยพุ่น เหลือแต่ห้องโกนหวดครับเนี่ยกาบมัน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับห้องแบบใดครับผม นี่ครับก็สิตัดห้องแบบนี้แหละครับเนี่ย ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ฮู้นะครับเนาะผู้ลางคนมันก็ฮู้แล้วก็ อย่าว่าให้กันนะครับ ผู้ลางคนเฮ็ดบ่เป็นก็นี่แหละครับเนี่ย หวดขาดแบบนี้แหละครับผู้ลางคนก็สิเอาถิ่มเลย ประโยชน์ของบักบวบจังซี่ล่ะครับเนี่ย โอ้ยไปเบิ่งบักเขือเด้อครับผม น้ำก็บ่ได้หด ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ ใส่ตั้งแต่เป็นน้อยๆพุ่นละครับเนี่ย สิพาพี่น้องมาตัดแต่งใบเนี่ยแหละครับเนี่ย กินบ่ทันเลยครับ โอ้คุณหมอกระเจี๊ยบกินบ่ทันพี่น้อง เขียกระดกหลายบ่เขีย ขันแต่งใบออกจังซี่ ดกกว่านี้อยู่ครับเนี่ย โอ้ยดกสวยๆเลยครับพุ่นนะ แต่งใบให้แน่แล้วก็ไข่แน่อยู่ครับเนี่ย นี่ก็เป็นบักเขียเขี้ยแล้วครับเนี่ย บ่ได้หดน้ำหลายเลยสิตายครับ นี่ก็ถือเนี่ย มันพุ่นกับแต่งแดะมาแน่แล้วล่ะ กันพวกบ่วงพวกแม่งครับหนาไรก็ได้ บ่ค่อยให้มีเวลาให้บักเขียเลยครับนี่มีแต่เก็บกินอย่างเดียว แต่เพิ่นก็กินบ่ทันหรอกครับ นี่น้องนุ่งเพิ่นมากินซอยเอา ซุ่มหน่วยเลี้ยงก็หน่วยเลี้ยงไป น้ำก็บ่ค่อยได้หดหรอกครับเนี่ย อาศัยน้ำล้างถ้วยล้างชามเอา เออ เออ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  ใช่ละ โอ้หายหาย เออเออ แมงมากับมีด้วยครับเนี่ยบ้านเนี่ยเพื่อ คือบ้านเฮาเหรอครับแมงมาเนี่ย ผลครับคือกันเลย แมงมาแมงจิกตงกับมีครับบ้านเนี่ย ตัดออกแล้วก็ส่งมีหน่วยอยู่ครับผล พุ่นนะ ถ้าต้นเดียวนี่ก็ซุบบ่เบิดแล้วครับเนี่ย พริกอะโอ้ย แมงแข้งก็มีด้วยครับนี่แมงแข้งเห็นบ่นะครับนี่ เป็นเหล้าอูดๆเลยคือบ้านเฮาล่ะครับแมงแข้งนี่ คิ้วๆนี่ ขึ้นเต็มต้นพริกเลย ต้นหมกทั่วกินบ่ทัน นี่พาพี่น้องมาลามบักแตงกันครับโอ้นี่ก็ปลูกไว้นี่ ต้น แตงไทยครับเนี่ย มืออยู่กินหรอครับข้างตู้แห้งเนื้อเนี่ยส่วนนี้ก็เป็นทั่วปีแล้วครับเนี่ย ผลละรอสิหนาวผลละว่าครับเนี่ยถึงสิเป็นหน่วย เดือนนี้กำลังงามอยู่ โอ้ย บ่ทันผลแต่นี่ก็กินบ่ทันหรอกครับบักทั่วผลแก่ถิ่มมือเสือ เพิ่งเพีย เพียนี่ลงครับนี่เพียยังเพียน้ำตาลครับเนี่ยเต็มเลยผล กินบ่ทันครับผม <laughs> มันมียาเสียดอันนี้ก็เป็นบักพริกแล้วครับพริกจินดา เคยกินกับสมปลาสมหมู หน่วยกำลังงามครับ ผลมีแต่บักพริกแล้วครับเนี่ยผักไส้ ผักไส้ก็หลายผุดผักไส้พี่น้องเอ้ยผล เดี๋ยวบวบกำลังเป็นหน่วยมันนึงพึ่งเพืช นี่มันลามใบโอ้นี่ลามเลยนะครับเนี่ย หน่วยใหญ่แต่เด้ครับเนี่ย นี่ครับบักแตงไปเฮ็ดแนวครับผม พวก ก็ว่าสุกนี่ล้นลงนี่เลยครับเนี่ยบ่ต้องล้นลงผู้เลย พอยุ่งซอย เพราะอันเชี่ยมัน เชี่ยสิรับน้ำหนักเพื่อไว้ครับ พุ่นหอยอ่อนตอนแตนเลยครับบักแตงไทย นี่ครับ โอ้ยพุ่นพี่น้องบักบวบ กินบ่ทันหรอกครับพุ่นนะ เดี๋ยวบอกสิบอกน้องพุ่นมาเอาไปกินด้วยครับ ขัวใส่ไข่ผัดใส่หมูพุ่น พุ่นนวลจนแก่ โอ้ยบักทั่วกะแก่ เห็นว่าอุโมงค์ทองคำ อันนี้นี่แก่แท้เหรอครับนี่ คุณ หวีบ่หักเลยครับนี่ คุณ โอ้บ่แก่ตัวนี้ครับโอ้ยเสียดายแต่ว่าคือเป็นเหลืองๆขาดในตัวเกียนบ่โอ้หน่วยหนึ่งครับผม ขอโทษด้วยครับผม ผักสวกผักไส้ก็กินบ่ทันแล้วล่ะครับเพื่อ สิแก่ไปแล้ว เตียงไข่ติดหลายหน่วยหลาย หักถิ่มมันครับอีกหน่วยหนึ่ง โอ้ยหวานซ้อนครับ กินบ่ทันเลยครับนี่ นี่ก็เป็นพริกเผ็ดเกาหลีเหรอครับนี่ บ่เผ็ดแห้งทั่วอัน พริกไทยบ้านเฮาหรอครับนี่ เผ็ดเผ็ดพอประมาณ โอ้โอ้ผีหน่วยหนึ่งครับบักแตงไทย นี่บ่ใหญ่ปานใดหรอกครับอยู่ดีขี้ดินนี่อยู่ขี้ดินนี่บ่ใหญ่เลย สู่ให้ทั้งต้นไม้บ่ได้หรอกครับทั้งต้นไม้นี่ห้อย ใหญ่แล้วเร็ว โอ้ยผักใส่สิแก่แล้วครับนี่กินบ่ทันแล้วบ่ได้ใส่ปุ๋ย คันใส่ปุ๋ยแฮ่งสิกินบ่ทันคัก โยงซอยเครือเลยครับนี่ซอยเครือมันเลย เฮ็ดแบบง่ายๆครับผม ยากเลยครับ ยากอยู่ปลายขวานไปหรอกพี่น้องนี่ ทบหูดแบบนี้เลยครับ ปลูกได้ก็กินบ่ทันหรอกครับบ่ได้ค่อยได้กินปานใดบ่ค่อยมีเวลาได้กิน ปลูกไปเบิ่งไว้แยง พอได้เฮ็ดแตงไทยกะทิ แตงไทยกะทิกะทิแตงไทย นี่ก็เป็นการผ่อนคลายอีกแบบนึงแหละครับนี่ ซีเรียสแต่กับเวียกกับงานหลายกะ บ่คือครับ โอ้บักทั่วปีนี้ดกหลายพี่น้องเอ้ยสิกินจนพุ่นละฮอดหนาวพุ่นละครับ เป็นหมากเพิ่นมึงเปิดเด้อครับพี่น้อง พุ่น อันนี้คือเด็ดไปแล้วเด้อครับนี่มันแตกแตกออกไหมครับนี่นี่เด็ดออกไปแล้วนี่พวกนี้มันเบิดแล้วครับนี่ วิธีได้กินเบิดแล้วครับนี่มันนี่แตกออก นี่ครับคือซ้อนนี่ครับนี่เห็นบ่ครับนี่ ตัวเก่านี่ครับนี่ อันนี้ยังสิแตกดอกออกอีกเด้อครับนี่ พุ่นเป็นดอกมันนึงเพิ่งเปิดคันมันใส่ปุ๋ยนี่กินบ่ทันเลยครับเนี่ย ปุ่น พี่น้องเมืองรวด เป็นพุ่มเป็นพ่วงปุ่นน่ะ สมัยคือจังอยู่ในเพิ่นลงใน สมัยเพิ่นลงภาพก็สิแม่นพันธุ์นี้ละมั้งครับเนี่ย ดกๆนี่ ดกคักดกเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเห็นแต่หน่วย เอาแต่หน่วยงามๆครับผมหน่วยใดบ่นั่นก็บ่เฮ็ดดอกครับ ขามันสลัดลูกทิ่ม นี่มาคำนี่ก่อนครับผมโอ้ยบ่ได้ สิงวยเลยตัวนี้ โอ้เป็นทายได้ครับนั่นนี่ โอ้ครับ นี่ก็เป็นการสำเร็จภารกิจแล้วเนาะครับแรงนี่ คลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ขอขอให้อยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆเงินทองทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ